มีลูกเดียว
อ่า บาทมันก็ถือว่าให้เรื่อง
จริงเหรอด่า ของดอนแค่ห้าสิบ
คนในแคนเราเจ็ดสิบตั้งกี่คนก็ไม่รู้อะ บาท แปดสิบห้า บัตรเป็นสีของ
กันหรือเปล่า คิดถึงแมวเดินทาง มา แต่นะผมโซมๆนิดนึงนะ
เนี่ยผมว่าจะเป็นชื่อใหม่อะโอเค
ผมเพิ่งตื่น ผมเพิ่งตื่น ผมปิดหน้าให้ฟังเยอะ มา ตอนนี้ผมเพิ่งตื่นไงอืมผมก็ ต้องอ่อม อ่อมใส่เสื้อล้างหน้าแป๊บหนึ่งนะครับ ตื่นมาปุ๊บกูเอาปั๊บอะคนดู <laughs> ตอนนี้ <coughs> ชุดนี้ผมยังซื้อไม่ได้นะ เดี๋ยวผมต้องเติมเพชรอะเดี๋ยวผมไปเติมเพชรก่อนแล้วกัน โอเค ตอนนี้ผมเติมเพชรมาแล้วนะ มา เดี๋ยวมาดูกันว่า จะ ยังไงนะครับ ว่ามันลดซื้ออะไรได้บ้าง กระเป๋าอันนี้สวยมากเลยนะ ผมไม่มีนะครับ ผมขออนุญาตซื้อเลยแล้วกันกระเป๋าอันนี้ ไอ้แบบนี้มันซื้อได้แค่สูงสุดสิบใบเองอะน้อยจัง นะ อ๋อเดี๋ยวมันมีสลับให้ด้วยนี่ เดี๋ยวผมกดซื้อกระเป๋าก่อนแล้วกัน นี่ไง นี่ไง คือมันต้องซื้อให้ได้เท่าไหร่อ่ะ สองร้อย อ๋อ สองร้อยเพชรใช่ไหม มันถึงจะปลดล็อกอันนี้ให้ซื้อได้ โอเค โอเค ได้ ได้อยู่ ได้อยู่ อืม นี่ไง โห ดวงโคตรเอาอะ วันนี้แม่งโคตรมา สองร้อยที่ผมต้องเติมอีกหนึ่งร้อยใช่ไหมให้มันสองร้อยกว่าบาท ได้ได้ผมเติมอีกหนึ่งร้อย <coughs> นี่นะครับท่านผู้ชมผมก็ได้เติมมาแล้วนะครับสำหรับสามร้อยเพชรเพื่อจะมาซื้อนี่นะครับ คือถ้าลด แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของแม่งถูกอยู่แล้วอะเมื่อลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะเดี๋ยวผมกดซื้อเลยละกันสำหรับชุดผู้ชายนะตูมของรางวัลจะอยู่ในห้องแต่งตัวก็คือมันอาจะมาแล้วนะครับผู้ดูนะเดี๋ยวผมลองกดสลับดิ เจ็ดขั้นสูงเหรอ อ๋อ สิบเจ็ดเพชร นี่สำหรับเป็นชุดผู้หญิงนะครับแต่ว่าผมพอก่อนละกัน ผมซื้อชุดผู้ชายไปแล้ว ชุดชมพูนี่ไงชุดตุ๊ดผมไม่มีนะ โอ้ต้องเติมอีกใช่ไหมเนี่ย ชุดตุ๊ดผมลดเหลือแค่หนึ่งร้อยกว่าเพชรเองเดี๋ยวผมจะต้องเติมต่อนะเนี่ยเพราะว่าผมอยากได้อะ ไม่มีของที่ผมอยากได้เยอะเลยเดี๋ยวผมเติม รอเติมนักนี้ครับผมมาซื้อชุดตุ๊ดเลยร้อยสี่สิบกว่าเพชรอะครับชุดตุ๊ดชุดละหนึ่งร้อยอะโคตรจะคุ้มอะเออโอ้โหแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์กูลุกขึ้นมาตื่นกูสุ่มได้เฉยเลยคนดู งงเลย เซตที่ได้มาวันนี้จะเป็นเซตเอ่อไหนเซตผู้ชายของผมวะ ไหนอะ นี่นะครับเฮ้ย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  เอา เย็ดเย็ดเย็ด เอ้ยโคตรเท่ผมเปิดแล้วผมใช้เลยดีกว่า มันเท่จังวะ โอ้โห โกจัดอะ เดี๋ยวผมขอไปแต่งเติมอะไรสักนิดนึง <coughs> ตอนนี้เข้ามาสู่ในเกมหมดแล้วนะครับคนดูขออนุญาตปิดกล้องนะครับเพราะว่า หน้าเนี่ยซ้อมแล้วก็เพิ่งตื่นด้วยนะครับมันจะสลึมสลือนิดหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวไปลุยกันที่พีกันดีกว่าว่าจะมีตี้ลงไปหรือเปล่านะครับ อยู่ไหนอะ What the fuck คนเดียวเอาสองคนโอตี้หนึ่งเดี๋ยวนี้มันรวมเป็นแบบนั้นแล้วเหรอวะมันดูยากอะผมอยากให้มันเป็นเป้าแบบแดงๆเหมือนแต่ก่อน อืม วี เอส เอส โอ้สุดไม่ติดหัวเลย ผมได้ซองยาวแล้วนะ มาตอนนี้ได้หมดละทางอำเภอ ถ้าเขาไม่มีลูกซองแบบผมอะนะ มาเลย อยู่ไหนไอเวน อืมมาดิที่ผมจะบุกเขาเลยนะครับ ขอฟาร์มข้างล่างอีกสักแป๊บหนึ่ง เอามาลุกนั่งยิง มาเด้ อืมมันไม่เอาเฮ้ หัวแตก หัวแตก มาได้ไงวะเนี่ย โอ้โหเฮ้ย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  เกินไปเกินไปเกินไป ขอแอบก่อนใจเย็นๆใจเย็นๆพ่อหนุ่ม มาดิพนม อย่าล้าที่หลังอย่าล้าเข้าใจไหม โอ้โหลูกกระสุนหมดอีก ได้อยู่ พันยาแป๊บพันยาแป๊บใจเย็นๆใจเย็นๆ เฮ้บ เฮ้บ มาดิ มาเดี๋ยว ไปจ้า ไปลงเพื่อชูเพื่อนเหรอน้องสาว มาดิ มาล้มไปดีล้มไปดี หมดเฉย งง หมดเฉยห้าคิว งง ทำไมหล่ออืม <laughs> ยิงไก่บ่นี่ ขอขับรถชาร์จหน่อยขับรถชาร์จเลยละกัน you know โอ้โหรถกูไอ้เหี้ย มาเลยครับ ขอลากหัวหน่อยเร็ว โอ้ยยิงติดหัวผมเฮ้ย โอ้โหเกือบตายคนดูเกือบตาย หันไปตั้งไอวอลทันถ้าไม่งั้นผมตายแน่ๆแต่เขาก็เจ็บอยู่นะเขายิงติดหัวผมสองเม็ดเลยอะโคตรตึงอะ งานนี้ไม่หมวกหายงานนี้ไม่หมวกหายแน่ เอา มันติดมันติดคนดูมันติดมันติด เราต้องยิงตัวตัวนู้นให้ตายก่อน กูไปสามเมตรข้างที่เจ็บแล้วนะ ตัวนี้ตายละ อืมอยู่เนาะ บวกไม่พักบวกไม่พักเลย อ่ามันจะมีตัวอ้อมผมนะเอาเฮ้ยเฮ้ยขับรถขับรถขับรถ ผมตามด้วย อย่าหนีฉันนะ เฮ้ย โอ้โหคนดู เอาผมเยอะมากเลยอะ มาเล่นมุมใส่ผมอ่ะ มาดิ อยากโดนเหลี่ยมอ่ะอยากโดนเหลี่ยมจัดๆอ่ะอยากโดนเหลี่ยมกลับจัดๆอ่ะ โอ้ยคนดูกล่องผมจะแตกแล้ว เฮ้ย ดีเจริญเถอะเจริญเถอะเจริญเถอะ มามาดูกันใหม่สำหรับเกมนี้นะครับคนดูคือตามเมื่อกี้มันโปรไงคือมันไม่มีเสียงเท้าแล้วมันก็มาข้างหลังผมแล้วมันก็ยิงผมอ่ะเออเฮ้ยผมก็ไม่ได้ตายนะครับเออ น้อยจังวะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วกูเอาแล้วกู ข้างแพง โอ้ยไม้กูหล่น โอ้ยไม้หล่น ร่วง เลี้ยวสองแล้วทำไมหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ผมไม่ผม ล้ม มันก็ยิงนิ่งเกินทำไมยิงแรงจังวะคนดู เอาเฮ้ย โอ้ โทรหากูจัง โอ้ย เกินไปนี่ไงสองหัวนอนเนาะ ชุบว่ะ อย่าห้าวดิ ปลาไหลอะไรเงี้ย นี่ไงดีเคสอะไรไร้สาระ เฮ้ยไม่อยากทำร้ายผู้หญิง นี่ไงไม่อยากทำร้ายผู้หญิงเท่าไหร่ อะ พอเลิกเลยคนดูกูต้องแค่ยิงเลิกเลิกก็เลิก เหมือนเดิมครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับดูดูแลให้ผมถ้าคนดูไม่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมจะเลิกเล่นเกม Free Fire ไปแล้วบ๊ายบายทุกคนตอนที่ผมจะไปนะครับคนดูผมมีกิจกรรมดีๆมาแนะนำสำหรับ Free Fire นะครับคนดูนะก็ ตอนนี้เนี่ยเขามีกิจกรรมอะไรเนี่ย Free Fire item ตั๋ว ไก่ไก่อะไรสักอย่างเนี่ยก็คือคนดูเนี่ยต้องใส่ชุดอืม ชุดจีนอ่ะเขาเรียกว่าชุดอะไรผมไม่รู้จักอ่ะมันเป็นชุดสีแดงๆครับเดี๋ยวผมจะเด้งหน้ากิจกรรมให้นะครับ เนี่ยแหละประมาณนี้แหละครับคุณดูก็อย่าลืมไปเล่นกันได้นะครับสำหรับของฟรีนะครับจุกรู